สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ลูกค้าส่งแว่น Ray-Ban มาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราครับ โดยในเคสนี้ก็จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าของทางเรา ได้สั่งซื้อแว่นแบรนด์เนมกับทางเราไป เพียงแต่ว่าแว่นตัวนี้ไม่ได้สั่งซื้อกับทางเราครับ เป็นออเดอร์ก่อนหน้าสั่งซื้อกับที่อื่น แล้วก็มีเหตุการณ์ว่าทางร้านเดิมไม่สามารถสั่งอะไหล่ให้ได้ ลูกค้าก็ค่อนข้างซีเรียสเลยแล้วแบบนี้จะเคลมยังไงสั่งอะไหล่ที่ไหนได้ ก็เลยสอบถามทางเรามาว่ามีอะไหล่ตัวนี้ไหมสามารถเปลี่ยนได้ไหม ซึ่ง SELF Online Optical ก็จำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นสามารถสั่งอะไหล่มาให้ได้ครับ เพียงแต่ว่าในการสั่งอะไหล่ขาแว่นครับผม ระบบเขาจะบังคับให้สั่งเป็นคู่ จะไม่สามารถสั่งเป็นข้างใดข้างหนึ่งได้ ลูกค้าก็ค่อนข้างมีงบค่อนข้างจำกัดเลย ผลสรุปแล้วทางเราก็เลยสั่งอะไหล่ขาแว่นคู่หนึ่งมาให้เลย เพียงแต่ขอคิดลูกค้าในราคาเพียงแค่ข้างเดียวก็พอครับ ทางร้านเรายอมขาดทุนเพื่อเป็นการซื้อใจลูกค้า เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณว่าเขาอุตส่าห์ซื้อแว่นแบรนด์เนมกับทางเรา ถ้าเขาเกิดปัญหา ซึ่งไม่ใช่ปัญหาจากทางเราเอง เป็นปัญหาจากที่อื่นมาก่อน แต่ลูกค้าท่านนี้ก็ถือว่าเป็นลูกค้าของเราแล้ว เป็นคนในครอบครัวของเราแล้ว เราก็ยินดี support เท่าที่จะทำได้ครับ เมื่อลูกค้าได้ฟังอย่างนี้ลูกค้าก็ใจชื้นเลย ก็บอกว่าต่อไปถ้ามีออเดอร์สั่งแว่นแบรนด์เนมก็จะสั่งแต่ร้านนี้อย่างเดียวเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับผม มาเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ อันนี้เป็นขาแว่นเก่าของลูกค้าครับ เห็นไหมครับ ดูจากสภาพการใช้งานนะครับ ดูจากอันนี้เป็นรอยหัก และเนื่องด้วยเป็นอะไหล่ขาแว่นที่มาจากโรงงานโดยตรงเลย ดังนั้นจะไม่มีการ fitting อะไรให้ก่อน เราจะต้องมา fitting เองอีกรอบครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวแว่นทั้งชิ้นมาจากโรงงานเลย เขาจะมีการ fitting ให้ขาแว่นเนี่ยโค้งรับกับศีรษะครับ แต่ถ้ากรณีเราสั่งแค่อะไหล่มา มันจะได้เป็นอะไหล่ขาตรงเป๊ะเลยครับ ดังนั้นเราจะต้องมา fitting ให้โค้งรับกับรูปศีรษะอีกทีครับ ดังนั้นเลยจะแนะนำลูกค้าที่สั่งซื้ออะไหล่ขาแว่นกับเราไป แนะนำส่งมาให้ทางเราทำการ fitting ให้ดีกว่า เพราะว่าถ้าลูกค้านำไปใส่เองบางท่านอาจจะ fitting ได้ไม่เต็มที่ครับผม แล้วก็อาจทำให้อะไหล่เกิดความเสียหายได้ครับ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้ออะไหล่กับทางเราก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางเหล่านี้เลยครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ เมื่อคุณเป็นลูกค้าเราแล้ว เราพร้อมที่จะดูแล service ให้อย่างเต็มที่ครับ สวัสดีครับ